ยกยอยกจำยกยอ นี่นะ ตกปลาตกกุ้งได้เยอะเลยนี่ ที่บ้านสวน นี่ลูกตก นี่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 ได้เยอะเลย ยกลงลองยกดีลองยกดีว่าได้ไหมได้ไหม ได้ไหมนี่นะคะวันนี้มากินข้าวบ้านสวนกับลูกนี่บ่อปลานี่บ่อปลาบ่อล่างบ่อที่สามนี่ไงกุ้งกุ้งได้เยอะเลยหลายตัวเลยได้เยอะเลย เดี๋ยวตักก่อนนะคะ กุ้ง อืม กุ้งกุ้ง เดี๋ยวก่อน อืม กุ้งเต้นกุ้งเต้น กุ้งเต้น <laughs> ว่าหายไปไหน กุ้งเต้นกุ้งเต้น <laughs> ยกกุ้งยกกุ้ง อึ๊บ วันนี้ดูค่ะดูแต่ข่าว โอ้นี่บ่อบนนี่ล่ะ บ่อบน กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น ดับไฟก่อน หน่อไม้เปิดน้ำรดหน่อไม้ไว้ <laughs> ของเล่นหลานโดม โดม อ๋อประกอบ คนเกาะขึ้นใช่ไหม สามสี่แกนก็ลูก โอ้ ฮะ โอ้เดี๋ยวมันแก่มันอันนี้มา น่าถ้าจะแบบตัดแหมซ้ำให้นี่ อันนี้หมอนั่นตัดไปหลายแล้วเนี่ย อืม โอ้ฟักเขียวฟักเขียว ฟักเขียว ลูกใหญ่เลย แม่นอออกสามหาง ออกแล้วนี่ นี่หางโน่นหางปุ้นยาวสูงเลย สูงยังมันแต่แต่สูงไปแค่นี้เดี๋ยวค่อยนี่สามหางพอแกงอยู่ เดี๋ยวรดน้ำก่อน นี่ค่ะ รดนอ